วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรูบิกของ GAN นะรูบิก GAN ในราคาเพียงไม่ถึง300 บาท
ใช่ครับ
อ่ะ GAN Swift Block ครับแม่เหล็กนี่คือทำออกมาปานกลางกันบางดีแล้วดู
เอามีแม่เหล็กด้วยเหรอ
มีครับแล้วความพิเศษที่แบบรูบิกไม่ถึง300 บาททำไม่ได้ก็คือนี่ครับสามารถปรับความแน่นหลวมด้วยมือได้ปรับได้5ระดับ
ฮะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับผม Ikq นะครับแล้วก็
ผมเลบอนให้เดี๋ยวคุณจะแนะนำตัวเลยหลายเราแต่เขาว่ารู้จักผมอยู่แล้ว
อ๋อ เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเลบอนครับ
เลบอนครับแล้วก็
สระเอลอลิง อ๋อโอเคไม่ต้องบอกกันใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องบอกขนาดนั้นแล้วก็พ่อก๊อฟตากล้องคนเดิมนะทุกคนนะ
ครับเพิ่มเติมคือหล่อขึ้น
เราไม่คิดว่าน่ากินเยอะแล้วอ้วนนะดูแขนก็ดีใหญ่
ต่อครับ
โอเคครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรูบิกของ GAN นะซึ่งบอกเลยว่าจะขึ้นชื่อว่าแบบ GAN เป็นรูบิกที่พรีเมียมแล้วก็ราคาแพงอยู่แล้วนะบอล
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว
รีวิว
รูบิก GAN ในราคาเพียงไม่ถึง300 บาท
ใช่ครับ
อ่ะคือประมาณ200 กว่าบาทเองนะคือนี่ครับ GAN Swift Block ครับนี
ปกติพ่อเห็นแกนเขาราคาจะแพงหน่อยเนาะ
่ ใช่ครับ
ไม่แล้วเห็นปกติอะกล่องเขาใหญ่ๆใช่ไหมแต่อันนี้มันกล่อง
เขาทำราคาถูกก็จะเป็นแบบมาดูดิว่าแกนราคาประหยัดเป็นยังไงพ่ออ่านคอมเมนต์นั้นมีเยอะมากขอให้รีวิวเนี่ยแกนสวิ
ตามราคาไง แกน Swift Block
ตบ็อกเนี่ย
เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่อย่างแรกเลยคือกล่องเขาทำมาเหลืองอ่อยเอาซะสวยนะทุกคนแต่ว่ากล่องนี้ใช้ต่อไม่ได้นะเพราะว่าคือเวลาเราแกะแล้วมันปาดออกเงี้ยคือเราลูดออกเลยอะแบบตอนลูดนี่ฟินมาบรึบอย่างงี้นะแล้วเราก็เปิดออกมาชึบ
อ่า
ปุ๊บ เราก็จะเจอตัวรูบิกอย่างเดียวเลยนะไม่มีถุงผ้าไม่มีอะไรแต่ว่าอันนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ผมบอกเลยนะว่าจะมีพลาสติกหุ้มอยู่แต่ว่าผมแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับรีวิวไปแล้วนะทุกคนนะแต่ว่ามารีวิวช่องนี้บ้างนะคือผมเคยรีวิวช่องผมไปแล้วตอนแรกๆตอนนู้นเลยนะทุกคน
อ๋อ
เราก็มาโปรโมทช่องตัวเองว่ะ
ก็ดีแล้วให้คนอื่นเข้ามาดู
ใช่
ต่อโอเคโอเคโอเคครับ
เขาอยากได้100,000 sub เข้าทุกคน
มาต่อครับก็คือหน้าตาของรูบิกนะจะเห็นว่าโลโก้มันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ GAN
อ๋อเขียนว่า Swift Box
โลโก้จะไม่ได้เขียน คืออย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเฉดสีนี่สวยงามอยู่แล้วตามสไตล์รูบิกแบบ GAN คือแบบเทียบเท่ากับเฉดสี 2-3 พันได้เลยนะผมว่า feeling ก็คือแบบ รู้สึก
ยังไง
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความลื่นแล้วก็จะมีความนุ่มๆกรอบๆผสมกันอะทุกคนเล่นแล้วมันรู้สึกแน่นๆหน่อยอะแล้วก็ลูกนี้แม่เหล็กนี่คือทำออกมาปานกลางกันบางดีแล้วดู
อ๋อมีแม่เหล็กด้วยเหรอ
มีครับแล้วก็ดูโชว์ด้วย
อ๋อราคานี้ได้แม่เหล็กด้วยเหรอแกนอ๋อ
โชว์แม่เหล็กด้วยครับ
แม่เหล็กโอเคครับ
ผมว่า feeling มันแบบออกแน่นๆนุ่มๆนะเลยบอลลองดูแน่นๆนุ่มๆ
แน่นเนาะผมว่าโคตรลื่นเลยนะว่าสไตล์มอนเตอร์โก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ คือไม่ใช่รูบิกมันแน่นแต่หมายถึงว่าเล่นแล้วมันแน่นๆนุ่มๆไง feeling อะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับ
ชึบ เฮ้ยนี่มีการปั่นแบบเร็วๆเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันเขาจะเล่นอีกนานไหมครับเนี่ย
ลองเสร็จแล้วบอกนะผมนอนรอแล้ว
โอเคครับโอเคผมจะได้ลอง
เดี๋ยวเขาจะลองให้ดีที่สุดไง
อ๋อ
ถึงว่าลื่นดีครับประมาณ Monster Go
อ๋อคล้ายๆ Monster Go เหรอ
ใช่ครับลื่น
คล้ายๆใช่ใช่
เหมาะสำหรับคนชอบ speed ครับเพราะว่ามันดูแบบแรงแม่เหล็กก็กลางๆพอดีพอดีครับแล้วแรง speed ก็คือดีเลย
อย่างที่เราบอกคือมัน speed เหมือนแบบ Monster Go เลยนะแต่ว่าที่ดีกว่า Monster Go ว่ามันคุมง่ายกว่าในความรู้สึกคือ
ใช่
Monster Go จะคุมยากหน่อย
อ๋อเออใช่ใช่
รุ่นนี้ผมว่าคุมง่ายครับคือ Cutting Reverse นี่คือดีนะดีมากนี่ แบบเบาๆง่ายๆครับทุกคนเนี่ยจึ๊บเนี่ยจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวก็ถือว่าผ่านนะทุกคนแล้วก็บิดมุมนี่ก็บิดยากนะแต่ถามว่าบิดได้ไหมมันก็บิดได้แต่ว่ามันบิดยากมากทุกคนชึบเดี๋ยวบิดกลับก่อน นี่ครับทุกคนลูกนี้นี่คือความพิเศษที่แบบรูบิกไม่ถึง300 บาททำไม่ได้ก็คือนี่ครับ นี่ครับ
ทำไมครับ
นี่ครับสามารถปรับความแน่นหลวมด้วยมือได้ปรับได้5ระดับ
ฮะ
อ้าวแล้วพวกอันอื่นเขาปรับไม่ได้เหรอ
ปรับได้แต่ปรับมือไม่ได้ไง
อ๋อ
ปรับใช้ไขควง
อันนี้สามารถปรับมือได้นะทุกคนแล้วก็ปรับได้ 5ระดับนี่สีฟ้าสวย
ไหนดูซิดูซิ อ๋อใช้มือปรับได้เลยใช่ไหมไม่น่าเขาไม่แถมอะไรมาเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่แถมอะไรมาเลยฮะที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำมาในความคิดผมที่มันสวยมากก็คือนี่ครับชมเล่นเพิ่งรู้เองเหรอ
เฮ้ยโชว์แม่เหล็กด้วยเหรอ ฮะ
เล่นเพิ่งรู้เหรอ
ก็เพิ่งได้เล่น
อ๋อเพิ่งได้เล่นเพิ่งไม่ได้สังเกต
อืมใช่
นี่ครับก็จะโชว์แม่เหล็กสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคน
โอเคครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองแก้กันดูเลยนะว่ารูบิก GAN ราคาไม่ถึง300 บาทเนี่ยจะเป็นยังไงนะมาเริ่มจากน้องชายก่อนเลยนะครับก่อนเลยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก
อ่ะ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 
รูบิกมันลื่นนะคืออ๋อลืมบอกใช่คือมันเป็นแบบผิวด้านนะทุกคนต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงมันจะเงานะ ดูลูกครับดูอีกทีนึง
ดูประมาณ3 วิครับตอนนี้
<laughs>
เขาใส่ดูในตอนบิดไปด้วยครับตอนนี้
เขาทำคอร์สเสร็จแล้วแบบนิ่งๆเขาทำไมเขาใช้สูตรนี้แต่ว่าเขาเก็บ F2L ไปแล้วครับ
อ่ะเก็บ F2L
อีกสูตรหนึ่งปุ๊บแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ปึ๊บ
อุ้ยเขาดูมาดีครับบิดช้าๆแต่มานะแล้วก็เฮ้ยเก็บอันนี้อ้าวเฮ้ยยังไงต่อครับยังไงต่อปุ๊บอุ้ยอ้าวผิดอุ้ยโอ้ยผมว่าแน่50อ่ะ นี่มีการบิดแบบโชว์โอ้
จื อ
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าเดิมเลยอ่ะ
ไหนเท่าเดิมแสดงว่าต้องเร็วแน่
โคตรเป๊ะอ่ะเฮ้ยเท่าเดิมเลย
เฮ้ย อย่างนี้ไม่เกิน30แน่เลยอะ <laughs>
42คนเลิกเล่นแล้วก็ประมาณนี้แหละ
อ่ะ ฟีลลิ่งยังไงครับ
คนไม่มีใจคนไม่มีใจ
ยังไงครับ ถือว่าระดับน้องเลบอนว่าแบบ feeling เป็นยังไงฮะ
เผื่อคนเพิ่งเริ่มเล่นแบบเขา
มัน speed ดีครับแต่แรงแม่เหล็กก็ไม่ได้แรงมากนะ
ปานกลางไง
ใช่แต่เราสามารถไปปรับให้แรงขึ้นได้ใช่ไหมคิว
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ลูกนี้ปรับไม่ได้เนี่ยคือคนไม่ทำการบ้านก็อย่างเงี้ยทุกคนแบบนั่งดู iPad แล้วก็ฮะถ่ายคลิปเหรอโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อกันนะแล้วก็มา
ผมทำการบ้าน
ไม่ใช่การบ้านอย่างนั้น ทำการบ้านศึกษาข้อมูล ไม่ใช่ทำการบ้านที่โรงเรียน
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนี่คิว
ต่อครับต่อ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดูไทยไฟครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกทีรถไฟคิดขับครับ
อยากเจออยากเจอ
ในวันหน้าตึงมากครับ
ทำไมเขาเจ้าพูดเลยอะ
อ๋อตอนนี้เขากำลังเฮ้ยเขาเก็บ FL เสร็จแล้วเขาเก็บ OL เสร็จแล้วเขาเก็บ POL อุ้ย
เวลาไปที่19วิครับไม่บวกครับนี่ สำหรับผมนะคุมง่ายลื่นแล้วก็นุ่มอ่ะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันดูเหมือนแน่นๆข้างในไม่ใช่แบบแน่นแบบติดนะมันดูแบบวัสดุมันดูดีแล้วพอเล่นความลื่นความนุ่มของเขาที่แบบแกนเขาหยอดน้ำยามาให้อ่ะรู้สึกว่า feeling มันดีครับทุกคนก็ถือว่าเป็นรูบิกที่สำหรับผมสามารถเอาไปใช้แข่งได้เลยนะเป็นรูบิกที่แบบดีอ่ะ
เพราะว่าเขาใช้ลูกดีก็ได้ประมาณนี้
ฮะใช่มันก็ถูกแต่ว่าเราต้องเอาลูกที่แบบถนัดมือที่สุดไงก็
นี่
โดยรวมลูกนี้ก็คือดีครับไม่ต้องปรับอะไรนะสำหรับผมเนี่ยก็คือเอาไปเลยครับ10 เต็ม 10เนี่ยราคา
10 เต็ม 10อีกแล้วอ๋อหมายถึงเทียบกับราคา
เทียบกับราคาไง
ผมให้9
9
เว็บมะเขือเน่าให้10
spoil หนัง
มะเขือเน่าก็จะประมาณนี้ครับการรีวิว GAN Swift Block ที่แบบเพื่อนๆขอมาพี่ๆขอมาแล้วก็น้องๆขอมานะก็หลายคนเขาก็รีวิวไปนานแล้วแหละแต่ว่าเราก็เพิ่งมารีวิวนะคะเพราะว่าเพิ่งหายจากผ่าตัดตามานะแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหายต่ออะไรฮะ
มีพึ่งแล้วไม่มีต่อ
ฮะต่อ ไม่ใช่พึ่งอย่างนั้นไม่ใช่พึ่งอย่างนั้นโอ้
โอ้ยนี่ไม่เข้าใจว่ะก่อนจะเข้าใจ
อะไรของเขา ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนก็ส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันครับไปบ๊ายบายวู้
แล้ว